สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับโอเล่บ้านนานะครับ พบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าครับสำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยเนาะ ตำไทยครับพี่น้อง ก็ จะ มีเลขเด่นตัวไหนนะครับ และ ชุดเลขเด่นสามตัว แล้วก็ชุดสองตัวนะครับ มีตัวไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับตำไทยนะครับ หรือรัฐบาลไทยนะครับ วันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ สำหรับของสูตรอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็จะให้เป็น เด่นสามและสี่และสองนะครับ สาม สี่ สองนะครับ เด่นเลขเด่นนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ ส่วนชุดเลขสามตัวนะครับ ก็จะมี สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับ แล้วก็ หลักสองนะครับ ผมจะไล่เป็นชุดนะครับ ชุดเลขเด่นสามตัวและสองตัว ชุดต่อไปก็จะมี สอง สี่ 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 ห้า สี่ สี่ แปด นะครับ แล้วก็ สอง หก หก สาม สอง เก้า สอง สี่ แปด นะครับ นี่คือเลขชุดสามตัวนะครับ ใครที่ชอบตัวไหนก็ตัดเล่นกันได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะซื้อทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างมันเพียงแนวทางนะครับ สองตัวนะครับ เลขสองตัวก็จะมี หลักสามนะครับ ก็จะมี สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ สองตัว หลักสองนะครับ หลักสองก็มี สอง สี่ หรือ สี่ สอง นะครับ สี่ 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 แปด นะครับ หลักสี่นะ ส่วนหลักสอง นี่เลยนะครับ หลักสองนะครับ ก็จะมี สอง หก สอง เก้า แล้วก็ สอง สอง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับ เลขชุด สองตัว เลขสองตัวนะครับ สองตัวล่างหรือว่าสองตัวบนเนาะ ผมก็จะตัดมาทั้งหมด มีอยู่สามหลักก็คือ สาม และ สี่ และ สอง นะครับผม ใครที่ชอบตัวไหนก็ตัดเล่นกันได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ทุกอย่างมันเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างมันเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยหรือว่า แนวทางหวยไทยเนาะ นี่คือเลขสามตัว นี่คือสองตัวนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับการ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทาง หวย รัฐบาลไทยนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ